รอยร้าวของรัฐบาลที่มีพรรคร่วมตอนนี้กี่พรรคนะ11 12พรรค
นี่นับไทยสร้างไทยด้วยป่ะ
<laughs> นับพวกกันไปด้วย
หนึ่งพวก
หนึ่งพวกไปด้วย
ไอ้ 11 พรรคหนึ่งพวก
นายกแพทองธาร
ครับ
พยายามที่จะส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้ว่ายังไม่มีแนวคิดการปรับครม.
ครับ
แต่ในทางการเมืองตอนนี้ นี่ในพรรคเพื่อไทยล้นชากันทั้งหมด
คือ ถึงแม้จะไม่มีความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย แต่สถานการณ์โลกที่แบบทรัมป์ออกมาตรการภาษีขนาดนี้นะ
ครับ
และปัญหาเศรษฐกิจที่หนักหน่วงเนี่ย ผมว่ามันจำเป็นต้องปรับไม่เกี่ยวความขัดแย้งรัฐบาลนะคือต้องปรับเพราะองค์คาพยพในการขับเคลื่อนรัฐบาลเพื่อที่จะสู้กับ ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมีโอกาสเยอะนะโลกถดถอยเนี่ยแล้วเราเนี่ยพึ่งพาต่างประเทศ
ครับ
60% โลกถดถอยก็บอกว่าแค่แบบโรคไอและจามเนี่ยเราก็เป็นไข้หวัดใหญ่แล้ว
เรา
เพราะนั้น
ไม่ใช่เราอยู่ ICU
<laughs> เรา ICU แล้วเพราะฉะนั้น ปรับองคาพยพปรับคนบุคลากรให้ถูกที่ถูกทาง
ครับ
จำเป็นแล้วจำเป็นขณะเดียวกันมีรอยร้าวความขัดแย้งระหว่าง เพื่อไทยกับภูมิใจไทยคำถามคือจะไปกันยังไง
เนี่ย
นี่ไง
พี่วีจำแนกให้เห็นภาพคุณผู้ชมตามไม่ทันหนึ่งเราเจอมรสุมคือปัจจัยภายใน
ครับ ครับ
ปัจจัยภายในมันเกิดจากอะไรพรรคร่วมรัฐบาล ที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาล มีแนวคิดในการขับเคลื่อนแผนงานนโยบาย แนวทางในการทำงานเพื่อประชาชนไม่สอดคล้องกันว่าด้วยเรื่องของ Entertainment Complex
พี่โอลองนับ
ว่าด้วยเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยเรื่องกระบวนการทำงานในหลาย ๆ เรื่อง
พี่โอ
อันนี้
ถามมาง่ายเลยนะ
ปัจจัยภายในนะ
นโยบายที่เป็นก็เรียกว่า ธงหลักนโยบายธงของรัฐบาลเนี้ย มีเรื่องอะไรที่ผ่านบ้างน่าจะมีเรื่องเดียวผ่านแบบทุลักทุเลอยู่คือ
คือ
Digital Wallet
ดิจิตอลวอลเล็ตแต่ไม่ตรงปกอยู่ตอนนี้
เรื่อง ก็ยังไม่ตรงปกผ่านแบบทุลักทุเล เรือธงอื่นๆนโยบายที่เป็นเรือธง แก้ปัญหาหนี้ใหญ่
ยังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม
บ้านเพื่อคนไทย
มีแต่นโยบายไปปักหมุดแต่ว่าการทำงานตอนนี้ยังไม่เป็นรูปธรรม
แสดงว่ายังไม่ action นโยบายเรื่อง Entertainment Complex
โอ้อันนี้รู้สึกว่าตอนนี้ใส่ช้างเข้าไปแล้วต้องถอยช้างออกมาเพราะตอนนี้จะถูกลุมสกรัมจากข้างนอกและข้างใน
การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ยังเดินไปไม่ถึงไหนนี่ล่าสุดต้องพึ่งศาลรัฐธรรมนูญ
ก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบร่างประชามติ
โอ้นี่หนักเลย หนักเลย
ว่าด้วยพรบนิรโทษกรรม
พรบนิรโทษกรรมก็ยังไปไม่ถึงไหนอีก
ก็อาจจะไม่ใช่ของรัฐบาลโดยตรง ยกตัวอย่างเหล่านี้ให้เห็นว่าเรือนโยบายเรือธงต่างๆที่จะขับเคลื่อนในภาพของรัฐบาลเนี่ย เคลื่อนไม่ออก มันเกิดมาจากเนื้อใน ความเห็นที่ไม่ตรงกันของพรรคร่วมรัฐบาล
เอางี้นะดนตรีนะครับถ้าเล่นดนตรีให้เป็นเพลง
ครับ
มันต้องเล่นดนตรีไปในท่วงจังหวะทำนองเดียวกันมันถึงจะตึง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 แต่ถ้าเป็นดนตรีตึงปังตึงโป๊ะไม่เป็นจังหวะ
นี่ คุณววันเล่นดนตรีชิ้นไหนนะ
<laughs> ผมเล่น
เล่นกลองเล่นอะไร
ผมอะ
เล่นอะไร
ชอบ
เล่น
เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นด้วย
มุกนี้ไม่เล่นครับ
ผมไม่เล่นด้วย เอานี่ปัจจัยภายใน
ครับ
ปัจจัยภายนอกพี่วีว่าตอนนี้ กติกาโลกถูกล้มพังคลืนมาเป็นกติกาของมาเฟียที่ทุกคนมาต้องหมอบราบคาบแก้ว
โอ้นี่ ไอ้นี่น่าสนใจเขาบอกว่าลองดูเหตุการณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะถดถอยอย่างหนักนะ เขาบอกในรอบ100 ปีเนี่ย
ครับ
เรื่องของ โควิดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วรอบ100 ปีนะแผ่นดินไหว
รอบ 100 ปี
ที่เราเจอเนี่ยรอยเลื่อนสกาเนี่ย เกิดมาในรอบ100 ปีนะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกเนี่ยหนึ่งตั้งแต่นี่จะเข้า100
โอ้
ปีแล้วนะที่จะถดถอยครั้งใหญ่เนี่ยก็เลยว่าทุก
มันเป็น Great Crisis
โอ้นี่มันเป็นถดถอยที่แบบย่ำแย่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นทุกคนก็หวาดผวาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเผชิญมันมาเคาะประตูหน้าบ้านเราแล้ว
มันเคาะประตูหน้าบ้านเราไม่พอนะครับมันเคาะไปที่รัฐบาลเพราะอะไร
ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจจากการขึ้นภาษีของอเมริการอบนี้ มันหนักหน่วงไปทั้งโลกและมันหนักหน่วงไปในระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจรุนแรงกว่า hamburger crisis
โอ้ คนละไซส์พวกเราเนี่ยอยู่ในแวดวงข่าวสารธุรกิจผมกับพี่โอเนี่ยรู้เลยว่า ครั้งนี้มันคนละไซส์ถามว่าเฮ้ยต้มยำกุ้งรุนตอนปี
ใช่
40 รุนแรงกว่าไอ้นั้นก็รุนแรงกว่าก็จริงอะแต่มันเห็นโครง
อืม
มันเห็นโครงของวิกฤตแต่ครั้งนี้
อืม
มันสู้รบกันยังไงไม่รู้และก็ ที่สำคัญคือการปะทะระหว่างสองขั้วมหาอำนาจระหว่างเสือเก่า กับเสือใหม่
คืออเมริกากับเสือใหม่ก็คือจีน
เสือใหม่คือจีนเนี่ย มันกำลังบีบจะเรียกว่าสงครามเย็น เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างใหม่
อืม
อะไรแล้วแต่มันกำลังบีบให้ประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยเลือกข้าง
ใช่
ปัญหาแล้วถ้าเรา เลือกข้างผิดเนี่ยยังไงอะ
เลือกข้างผิดเขาบอก ภาษาโบราณนะเลือกข้างผิดคิดจนตัวตาย
นะ
ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเลือกวางโพสิชันเราในทางการเมือง
ครับ
ในการบริหารผิดพลาด คนไทยทุกคนครับจะเผชิญชะตากรรมร่วมกันกับสิ่งที่ รัฐบาลตัดสิน
พี่โอย้อนไปในประวัติศาสตร์อดีตเวลาเกิดสงครามโลกอ่ะมันมีกลุ่มพันธมิตรกลุ่มนู้น
ใช่
เลือกญี่ปุ่นหรือเลือกฝั่งไหน
ใช่
ตอนนั้นการตัดสินใจของผู้นำนะสมัยก่อนนะโอ้โห
เราถึงอยู่อย่างนี้เรา balance ได้
ฝั่งหนึ่งมีเสรีไทยอีกฝั่งหนึ่งตัดสินใจจะเข้าไปญี่ปุ่นยังไง
ถูก ถูก
คือครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนั้นเป็นสงครามเชิงกายภาพครั้งนี้เป็นสงครามทางด้านการค้าสงครามเรื่องของ tech war สงครามเรื่องของ AI ที่ไม่ได้รูปแบบกายภาพแบบเดิมเนี่ยมันก็คือสงครามเพราะว่าสงครามปั๊บเนี่ยแล้วเราถูกบีบอีกครั้งหนึ่งให้เลือกข้างเนี่ยจะเลือกข้างยังไง
ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์ของรัฐบาลว่าจะตัดสินใจยังไงนี่เรื่องหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือบริบทการตัดสินใจทางการเมือง
แต่ต้องจะ ก็นั่นไง เมื่อต้องเลือกข้างแต่ข้างในเราเนี่ยเครื่องในเราคือความเป็น สมานฉันท์เนี่ยบูรณาการยังไม่เกิดเลยในพรรครัฐบาลยังแบบมันจะแล้วมันจะไปสู้ข้างนอกได้ไงข้างในเนื้อข้างในยังแบบแตกแยกกันเนี่ย
พี่ นี่ ความเขาเรียกอะไรความไม่มั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ยาวนานและจะปรับครม.หรือไม่
เออ
ไม่ได้อยู่ที่เรารับข้อมูลข่าวสาร วันก่อนผมกับพี่วีเนี่ย
ครับ
นะไป เจอผู้คนที่เป็นนักการเมืองยังตั้งคำถามเลย และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วย พี่วีพี่โอคิดว่าเขาจะปรับครม.เมื่อไหร่นี่หนึ่งนะ
เออ
สองพี่โอคิดว่ามันจะนำไปสู่การยุบสภาไหม
อ่า
สาม
ก่อนถามที่ก็ถามยุบสภาก็ถามว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนี่ก็ไปกันได้ไหม แล้วก็จะยุบสภาเมื่อไหร่
เรียกเขาถามแบบนี้
และก็ถ้ายุบสภาเนี่ยใครพร้อมเลือกตั้งมากสุด 3-4 ข้อนี้นะ
ใช่ นั่นคือคำถามของคนการเมืองและคนที่เป็นสสคนเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยนะ
และก็ภาคธุรกิจก็ถามแบบนี้ ว่าข้างนอกโลกเนี่ยใหญ่หลวงนักข้างในเราเนี่ย การที่ออกเคลื่อนนโยบายเพื่อเยียวยาประคับประคองจากภัยเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันจะไปยังไงเนี่ยปรับครม.แล้วจะช่วยไหมหรือว่าเส้นทางนี้มันสู่การยุบสภาไหมโอ้โหนี่
ผมว่านะ นายกรัฐมนตรีแพทองธาร
ครับ
ตอนนี้คิดแล้ว
คิดแล้วว่า
ว่าสิ่งที่เคยบอกว่าจะไม่ปรับครม.เนี่ยมันจะมาเร็วกว่าที่ตัวเองคิดจากปรากฏการณ์อะไรปรากฏการณ์แรก คือการ หารือร่วมกันระหว่างพรรคร่วม ก่อนที่กฎหมายพรบ Entertainment Complex
อ๋อที่
จะถูกบรรจุเข้าสู่ที่ประชุมสภา
เมื่อวันที่ 8 เมษายนเหรอ
เมื่อ 8 เมษายน
อ๋อก่อนประชุมครม.ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ฮะนั่นคือ
นอกรอบ
นอกรอบสัญญาณนั้นออกมาชัดเจนครับชัดเจนคืออะไร
ครับ
ชัดเจนแรก พรรค พรรคประชาชาติ อันนี้เขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นประกาศด้วยนามของพรรคและแถลงการออกมาเลย
ออกแถลงการไหมออกแถลงการเลยในแถลงการว่าไงดูหลัก
บอกว่าไอแนวคิดว่าด้วยเรื่องของการสร้าง Entertainment Complex
อ๋อเรื่องหลักศาสนาเหรอ ครับ
และก็มีคาสิโนไปอยู่ในนั้นแม้จะ1 ใน 10แต่ว่ามันขัดกับหลักศาสนา ซึ่งเป็นจุดยืนและแนวทางของพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้พรรคงดออกเสียงอยู่แล้ว
งดออกเสียงงดออกเสียง
แต่พรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคใหญ่อันดับ
ครับ
2ของรัฐบาล
ตอนนี้ 70ที่นั่ง
มีจุดยืนชัดเจนที่สุด
ครับ
ทั้ง นี่คุณชาดาพูดที่อุทัยธานี ว่าแม้ผมจะเล่นเป็นชอบคนชอบเล่นการพนัน แต่ผมไม่เห็นด้วยกับพรบ Entertainment Complex นี่ชาดา
ครับ
ลุ่งขึ้นวันต่อมาปั้ง ชัยชนกชิดชอบ
ครับ
เปรี้ยงเดียวครับ
ไอ้ก่อน
พูดกลางสภา
ไม่ก่อนถึงกลางสภาเนี่ยคุณอนุทินบอกในที่ตอนประชุมพรรคร่วมก่อนไม่เหรอ
โอ้ย เขาใช่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกอันนี้คือสายข่าวบอกนะ
ในครม.ว่าไงอ่ะ
บอกว่าท่าทีของพรรคภูมิใจไทยชัดเจนที่สุด
ครับ
ว่าตอนนี้พรรคร่วมเรายังมีแนวคิดในเรื่องนี้ไม่ตรงกัน
ครับ
กฎหมายพรบ Entertainment Complex ที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์กับการตั้งข้อสังเกตของพรรคในก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคม 2567 4 ข้อเลย
โอ้นี่สิก็ แก้ไปเยอะแล้วนะเช่นให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพรบนั้นคู่นายกก็ตอบไปข้อแล้วนะ
ก็ยังไม่ตอบโจทย์เขาไง มันยังมีว่าด้วยเรื่องทำยังไงไม่ให้คนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนัน
เขา
มันยังมีข้อสังเกตว่าไอ้ Entertainment Complex จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้นไปในอนาคตหรือไม่
โอ้นี่ถามคือถามจะไม่เอาคำตอบแล้วเนี่ย
ใช่ประเด็นต่อมาบอกว่าถ้าพรรคประชาชาติ
ครับ
ลงมติยังไงเราก็ลงมติตามนั้นนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยเราทราบมาก่อนแล้วถึงแม้ประชาชาติจะยกมือให้รัฐบาลเนี่ยภูมิใจไทยก็งดออกเสียงครับ <laughs> ผมฟันธงแต่พอดีเห็นลายหลักของหลักทางการเมืองคือการอยู่ทำยังไงให้ดูชอบธรรม
ทำเรื่องไม่ชอบทำไม่ชอบทำ
<laughs> เมื่อรู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคร่วมเนี่ยก็งดออกเสียงเราก็อ้างเขาสิก็ไม่เห็นยากเลย
พี่วีดูปรากฏการณ์นะหลังจากนั้นคุณชัยชนกพูดกลางสภา
กลางสภา
ชัยชนกชิดชอบลูกพ่อเนวินลูกแม่กรุณา
ครับ
ขอยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย
พี่
คาสิโนไม่ว่าใครเป็นคนเสนอ
โออยู่ ทำข่าวมา70 ปีได้ยังทำข่าวเนี่ย
จะ90แล้ว
<laughs>
ผมได้ข่าวหมดแล้วเนี่ย
คุณนี่นอนกับแมวอีกแล้วเนี่ยขนแมวเต็มหัวเลย เคยได้ยินไหมเวลาเขาอภิปรายในสภาเนี่ย ปรายในสภาเสร็จแล้วก็แนะนำตัวเนี่ยแล้วเขาแนะนำชื่อพ่อด้วย <laughs> คุณได้ยินว่าล่ะ
ง่ายๆ สุดยอดบอกพ่อก็คือทุกสถาบัน
ไม่คือเวลามีอะไรแล้วก็ พูดถึงชื่อพ่อเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีเรื่องกัน
ใช่
รู้ป่ะตูเนี่ยลูกใคร
ลูกใคร
แต่นี่มันในสภา
โอ้ย
ฮะ
ให้เครดิต บุพการี
ไม่จำเป็น
ว่าสายเลือดเราเนี่ยไม่ยอมรับในเรื่องนี้
ไม่หรอก
นี่ผมพยายามมองแง่ดีนะคุณ
คือการบอกชื่อพ่อเนี่ย กับคนอื่นเนี่ยแสดงว่าพร้อมที่จะปะทะ
พร้อมที่จะปะทะ
เราไม่ใช่คนธรรมดา
ใช่ มีปัญหาก็ทั้งผมทั้งพ่อ
เรามี รู้ไหม ตูรู้ไหมตูเนี่ยลูกใคร
มันเป็นสัญญาณเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
สัญญาณว่ารอยร้าวของรัฐบาลรุนแรงขึ้นจนนำไปสู่
ครับ
ประเด็นว่าจะร่วมกันทำงานได้อย่างไรในขณะนี้
ต้องจับตาหลังสงกรานต์ หน้าถ้าเป็นแบบนี้ แนวทางการปรับครม.จะเป็นยังไงถ้าไม่ลงตัวเนี่ยแล้วภูมิใจไทยจะถอนจากพรรคร่วมไหมโอ้โหโจทย์ใหญ่อย่างนั้นเลยนะ
พี่วี
ว่า
คุณผู้ชมให้ดูอย่างนี้ รอดูสัญญาณวันที่15 เมษายน
15 เมษา
วันที่15 เมษายนเนี่ย จะมีคล้ายๆกับว่ามันไม่ใช่หยั่งคะแนนเสียงนะแต่มันมีการหยั่งเสียงดู
ครับ
ผ่านประเพณีสงกรานต์
<laughs> อ๋อที่เขาร่วมกันเลยรัฐบาลนะ
ผ่านประเพณีสงกรานต์ที่บ้านจันทร์สองล่า
อ๋อที่เขา วันที่15นี้ก็จะเปิดรดน้ำดำหัวนี่
ใช่
ซึ่งวันที่15เปิดรดน้ำดำหัวที่ บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมันดูซิว่า big name อะ big name ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจเนี่ย ใครไปรดน้ำดำหัวบ้างเพราะ ประเพณีสงกรานต์การรดน้ำดำหัวเนี่ยเชื่อว่าผู้ชมของ Nation Insight เข้าใจดีว่ามันสะท้อนเชิงสัญลักษณ์ยังไงเพราะฉะนั้น
ใช่
จับตา 15 เมษายนและจับตาหลังสงกรานต์จะมีการปรับครม.โฉมหน้าหน้าตาอย่างไรแต่เบรกหน้าฮะ ยืดเวลามา 90 วัน นะให้เวลาในการที่จะทุกประเทศ 75 ประเทศซึ่งรวมประเทศไทยด้วยเนี่ยเจรจากับอเมริกาในการต่อรองลดภาษีเพราะเราโดนชาร์จไป 36 ตอนนี้เก็บไปก่อน 10 เนี่ยการเจรจาต่อรองที่มีประสิทธิภาพเนี่ย ประเทศไทยต้องทำยังไง